หมอริทเปิดใจไม่คุยโตโน่นานแล้ว ขออยู่ห่างดราม่า หมอริทเรืองฤทธิ์ สิริพานิชออกมาเปิดใจถึงสถานะความสัมพันธ์กับเพื่อนสนิทร่วมวงการอย่างโตโน่ภาคินท่ามกลางกระแสดราม่าร้อนแรงที่โตโน่กำลังเผชิญอยู่ โดยหมอริทเผยว่าไม่ได้คุยกับโตโน่มานานแล้ว และตั้งใจที่จะปลีกตัวเองออกจากเรื่องราววุ่นวายนี้ เอาตรงๆนะ ไม่ได้คุยกันเลยครับริทเป็นคนปลีกตัวเองออกมาเอง เพื่อออกมาทำงานริทกล่าวและอธิบายว่าตอนนี้เขามุ่งเน้นไปที่งานบริหารคลินิกความงามเป็นหลักทำให้มีเวลาติดต่อกับเพื่อนในวงการน้อยลงมาก เมื่อถูกถามถึงประเด็นดราม่าของโตโน่ หมอริทเลือกที่จะไม่แสดงความคิดเห็นโดยตรง แต่กล่าวว่าก็เอาเป็นว่าเรื่องในอดีตหรือปัจจุบัน ก็ไม่ควรเอามาซ้ำเติมกัน เขาจะทำดีไม่ดี ในส่วนไหนเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาดีกว่า ไม่ได้รู้สึกว่าต้องไปให้ความเห็นกับตรงนั้นริทไม่ควรจะต้องมาให้ความเห็นอะไร ก็ขออยู่ห่างจากเรื่องนี้ และมันก็ห่างจริงๆ พอไม่ได้คุยกันเลยจริงๆ วงโคจรเราไม่ได้เจอกันเลย หมอริทยังทิ้งท้ายด้วยความเห็นใจว่าริทเองก็ไม่รู้จะให้กำลังใจยังไง พี่เขาเป็นคนที่ดูแลตัวเองมาโดยตลอด เขายึดมั่นแล้วแน่วแน่ในความคิดของเขามา คนที่คลุกคลีกับเขาจะรู้กันอยู่แล้ว ซึ่งริทว่าปัญหานี้เขามีวิธีในการจัดการของเขาเองในแบบของเขา ซึ่งในแบบของเขาและของเราก็อาจจะไม่เหมือนกันริทไม่ได้คุยกันแบบไม่ได้คุยเลย แม้แต่คนรอบตัวเราก็ไม่ได้เอาประเด็นนี้มาพูดกัน ตัดเรื่องผิดเรื่องถูกออกไปก่อนนะริทว่าเขาได้รับผลกระทบเยอะแล้วนะ กับสิ่งที่เกิดขึ้น